สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ท่านใดที่เกิดลัคนามังกรหรือราศีมังกรนะคะ ก็ลองเข้ามาชมคลิปได้นะคะ ว่าในช่วงเดือนมกราคม ดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณนั้น มีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะคะ มีโชคทางการเงินนะคะ หยิบจับทำอะไรนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองแล้วมันมี feedback เข้ามาในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทำอะไรมักจะก่อเงินก่อทองเข้ามานะคะ ดวงชะตาเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความ สะดวกสบายหรือราบรื่นมากขึ้นนะคะ ในกิจกรรมชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นราบเรียบหรือมันมันง่ายมากขึ้น มันสะดวกสบายมากขึ้น หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้นคุณจะมีความ มีความสุขหรือความปิติยินดีมากขึ้นนะคะ หรือได้สิ่งที่พึงพอใจทางจิตทางอารมณ์หมายนะคะ ไม่ว่าจะเช่นได้ ได้เครื่องประดับ ได้เครื่องตกแต่ง หรือได้ดูแลตนเองนะคะ เรียกว่าได้แต่งหน้าดูแลเครื่อง ภายนอกใหม่นะคะ ได้เสื้อผ้าได้เสื้อผ้าหน้าผม หรือจะเป็น ได้ในเรื่องของสิ่งที่มัน ตอบสนองตัวคุณ ตอบสนองความอยากได้ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ จะมีแนวคิดอะไรใหม่ๆ หรืออยากที่จะทดลอง หรืออยากที่จะหยิบจับทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความ ขยันขันแข็งทำอะไรจริงจัง หรือมีความทะเยอทะยานมากเป็นพิเศษในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ เป็นช่วงชาวราศีมังกรนั้นคุณจะมี แผนการหรือมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากกว่าเดิม มีการวางแผนที่ เพิ่มเติมหรือมีการวางแผนที่มันมากขึ้นกว่าเดิม เป้าหมายสูงสุดหรือเป้าหมายของคุณมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่าที่ผ่านๆมาด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาก ขยันทำงานหมกมุ่นเรื่องงานบ้างานหรือ คุณจะได้รับโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวหรือการงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเป็นช่วงที่คุณหยิบจับทำอะไรทางการงานมักจะเกิดสิ่งดีๆทางการงานเข้ามาเกิดลาภผลในเรื่องของงานการทำงาน นะคะ มีช่องทางในเรื่องของการทำงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม มีคนรู้จักคุณมากขึ้นในแวดวงการทำงาน รวมไปถึงชาวราศีมังกรทำอะไรคุณจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ดูเป็น ผู้เชี่ยวชาญหรือดูเป็นคนที่ เป็นนักวิชาการหรือชำนาญการในสิ่งนั้นๆมากขึ้นหรือดู เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีคนให้การยอมรับนะคะในเรื่องของศักยภาพหรือในเรื่องของความสามารถคุณแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ มีโอกาสดีๆทางการงานทำอะไรหยิบจับอะไรทางการงานมักจะเกิดสิ่งที่ดีให้กับเจ้าชะตา ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องงานตกงานยังไม่ได้งานในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณไปหาไปไปสมัครมีโอกาสได้งานทำ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณได้หยิบจับทำอะไรบางอย่างที่คุณถนัดที่คุณชอบแล้วมันสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานะคะแล้วคุณเอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็นงานประจำของคุณเลยก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะเพราะว่าดวงเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่ขาดงาน ชาวราศีมังกรดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้น ทำอะไรเนี่ยนะคะมักมักจะมีตัวอิจฉานะมีคนริษยาหน่อยมีศัตรูเกิดขึ้น นะคะมีคนไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือมีคนไม่ชอบ ไม่ชอบตัวคุณแม้คุณจะ ทำ แม้คุณจะทะเลาะกับคนคนนั้นหรือไม่ทะเลาะกับเขาก็ตามหรือคุณไม่ได้ทำอะไรกับคนคนนั้นแต่ต้องบอกว่ามีโอกาสมีศัตรูมีคนไม่ชอบขี้หน้ามีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาริษยาอย่างนี้ด้วยเช่นกัน นะคะแต่ก็ไม่ต้องสนใจนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรคุณมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวคุณชีวิตของคุณในช่วงเดือนธันวาคมคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลก็ได้นะหรือมีการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมีอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ทดลองหรือมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ให้คุณได้ตื่นเต้นเร้าใจในสิ่งสิ่งนั้นได้กระทำในสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้น ถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องของการเงินการทองหรือในเรื่องของรายได้ลาภผลต่างๆชาวราศีมังกรดวงบอกว่า เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนะคะไปทับในเรื่องของ คือไปอยู่ในเรือนการเงินพอดีเนี่ยนะคะพบกระดุมพระเนี่ยทำให้ชาวราศีมังกรจะหาเงินได้มาก มีเงินเข้ามาจำนวนมากหาเงินได้มากหรือเตรียมตัวรับทรัพย์ในเรื่องของการเงินแบบจัดหนัก หรือมีโอกาสเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ได้นะถูกหวยถูกรางวัลหรือ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันต้องหาได้เป็นจำนวนมากกว่าเดือนก่อนๆกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ ยิ่งถ้าท่านใดมีรายได้หรือมีช่องทางจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือมีช่องช่องทางรายได้ที่ไม่ถูกต้องคันนองคองธรรมเนี่ยจะดีเช่นอาจจะเป็นธุรกิจหวยใต้ดินหรือเป็นธุรกิจอย่างอื่นที่มันไม่ถูกต้องตามคันนองคองธรรมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากรวมไปถึงหาเงินได้เยอะเพิ่มขึ้นจากการต่างประเทศรายได้ทางไกลรายได้จากการต่างประเทศมีโอกาสหาได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกัน และดวงก็ยังบอกอีกว่าเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสทำดำเนินการใดๆเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินการทองแล้วมันได้เงินเข้ามาตามที่คิดตามที่หวังตามที่พึงปรารถนาเกิดขึ้น เงินเงินทองทองไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะสำหรับชาวราศีมังกรทำอะไรถ้าคิดจะทำอะไร หรือลงทุนอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเนี่ยก็ทำได้เลยนะ เพราะว่าดวงเนี่ย มันโชว์มาว่าหยิบจับอะไรจะก่อเงินก่อทองก่อราบผลในเรื่องของรายได้เข้ามาเป็นอย่างดี ถ้าถ้าท่านใดที่แบบ คิดไม่ออก รู้สึกว่ามันตันๆในเรื่องการเงินมันตัน มีปัญหาทางการเงินต้องบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยการเงินจะคลี่คลายทุเลาเบาบางลง จะผ่อนปลนลง คุณจะมีเงินเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายละกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่การเงินของคุณเนี่ยมันจะ ไปเสียกับคนใกล้ชิด เช่นเสียไปกับญาติพี่น้อง การเงินบางส่วนเสียไปกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงบางคน ต้องระวังเพื่อนหรือญาติพี่น้องเนี่ยคนใกล้ชิดคนสนิทเนี่ย มาหยิบยืมในเรื่องของการเงินการทองของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าคนใกล้ชิดคนรอบข้างคุณเขาเห็นว่าคุณมีเงินเขาจะมาหยิบยืมเงินคุณนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังไม่ต้องไปให้ยืมนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ดวงนะคะ สุขภาพชาวราศีมังกรเนี่ยต้องเน้นย้ำเลย คุณต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบปากและฟัน ความจำหลงหลงลืมลืมเกิดขึ้นดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยชาวมังกรก็สำหรับคนโสด คนโสดเป็นช่วงที่ความรักก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบ หรือมีคนมาหยอกหยอก มีคนมาหยอกมาชอบมาจีบ หรือชาวมังกรมีโอกาสเจอคนเจ้าชู้นะ มีคนเจ้าชู้มาชอบคุณ ก็เป็นความรักที่ยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าความรักยังไม่ค่อยโดดเด่น แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ถ้าถามว่าดีไหมเนี่ยก็ต้องค่อยๆดูดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งไป จริงจังกับใครมาก เพราะว่าชาวมังกรความรักคุณยังไม่ค่อยโดดเด่น มีใครเข้ามาก็มีโอกาสเจอของปลอม เกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่ ก็จะแปลว่าคุณกับคู่เนี่ยนะคะ คุณจะได้รับผลจากคู่ของคนรักเพศตรงข้าม แล้วก็คนรักให้โชค คนรักให้การช่วยเหลือดีนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ส่วนท่านใดมีปัญหากับคู่ครองคนรักเนี่ยก็จะสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ